สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบคุณครูอูอีกแล้วนะคะ คุณครูอูก็มีกิจกรรม ดีๆที่จะให้เด็กๆทำนะคะ เกี่ยวกับหนังสืออะไรนะ เดี๋ยวเด็กๆเตรียมหยิบขึ้นมานะคะ เดี๋ยวคุณครูอูจะบอกให้ค่ะ อ่าเด็กๆดูนะคะ เด็กๆดูนะคะว่าหนังสือเล่มนี้ชื่อว่าหนังสืออะไร เป็นหนังสือธรรมชาติรอบตัวนะคะ เมื่อเด็กๆหยิบขึ้นมาแล้วก็เด็กๆก็เปิดหน้าที่ เจ็ดนะคะ หน้าที่เจ็ดนี้มีอะไรคะ อ้าว ส่วนประกอบของดอกทานตะวันมีอะไรบ้าง นะคะ ลากเส้นโยงภาพส่วนประกอบ ไปหาภาพดอกทานตะวันที่ถูกต้อง นะคะ บอกว่าลากเส้น โยงภาพส่วนประกอบ นะคะ ไปหาดอกทานตะวันนะคะ ให้สมบูรณ์อะดูกลีบดอกกลีบดอกเราลากจากกลีบดอกไปสิคะ อ่าสีอะไรคะกลีบดอกสีเหลืองลากไปลูกลากไปนะคะ เสร็จแล้วอะไรคะลำต้นลำต้นเราก็ลากมาหาลำต้น ต่อไปเกสรเกสรเป็นสีน้ำตาลนะคะ เด็กๆก็ลากไปหา รูปภาพเกสรต่อไปใบเด็กๆก็ลากไปหาใบนะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้เด็กๆได้เปิดหน้าที่แปดนะคะ หน้าที่แปด ดอกไม้มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ บอกประโยชน์ของดอกไม้แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ประโยชน์ของดอกไม้นะคะ เด็กผู้หญิงกำลังนั่งทำอะไรคะ ร้อยพวงมาลัยไหว้พระนะคะ ไปไหว้พระ ต่อไป จัดใส่แจกันตกแต่งบ้านให้สวยงามนะคะ ดอกไม้ไม่ใช่มีแต่เพียง ความสวยงามเท่านั้นนะคะ ยังมีประโยชน์อีกมากมายนะคะ ต่อไป มอบให้คนที่รักเช่นพ่อแม่เพื่อนนะคะ เมื่อเด็กๆเห็นประโยชน์ของดอกไม้แล้วก็ให้ระบายสีให้สวยงามนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ วันหน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ